เอาละครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกสัก 88 รอบนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็บวกเลยทันทีนะไม่ต้องพูดนะฮะว่าเกมอะไรนะครับ เจ็บคอนะเยอะเจ็บคอครับจริงๆนะก็ดูอะไรวะ shotgun bow นะฮะ I'm the angel with a shotgun <laughs> เพลงใครคนหนึ่ง มันทำคลิปจำได้ <laughs> นะครับ มาเราจะไม่ยุ่งกับแม่งนะ เราจะไม่ยุ่งกับแม่ง เพราะแม่งไม่ได้สำคัญอะไรในชีวิตเรานะครับผมนะ ไปดูซิ กูไปไงดีวะเนี่ยฮึบ เปิดออกมา โดดไป เฮ้ย ไงล่ะ โอ้โห มีแต่ของใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย ไอ้ติ๊บ กูนึกว่าตีนมาวะชิบหายเฮ้ย แปลงเกษตรมาทำไมวะเนี่ย ไม่ต้องการแปลงเกษตรเว้ย เฮ้ย ไอ้สตีฟ เดี๋ยวทำไมหน้ามันเป็นเอียงๆวะครับทุกคน เดี๋ยวแล้วผมพาไปดูหน้าแม่งนะ ชุดเกราะ ชุดเกราะราคาแพง เดี๋ยวดูหน้าไอ้ตีฟ เดี๋ยวนะ หน้ามึงอยู่นี่ ทำไมคอมึงหักแล้วเพื่อน โอ้ โอ้เดี๋ยว คอแม่งหัก โอ้ skin คอหักไอ้บ้าเอ้ย โอ้ skin คนคอหักครับ What the fuck มาก โอเคนะ ผมทำดาบก่อนนะ ไม่มีของบวกกับเขาครับ โอเค เอานี้ไปซะถ้าใครอยากได้นะ โอเค เอาดาบมาประจำการไว้ เอาอาหารมาทำ ไม่มีอาหารเราอยู่ไม่ได้ โอเค จำไว้ซะ shotgun shotgun มีแต่ shotgun วะ Angel with a shotgun What the fuck เงี้ยวไก่วะปราบหนึ่งดอก เอาแล้วแม่งมันไม่เด้งตกวะ มันโดน Angel with a shotgun เลยนะเมื่อกี้ นะ มันเอาอ๋อ มันเด้งตกตายแล้ว โอ้ ดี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  Angel with a shotgun fighting till the war won แตกไปซะอยู่เวนเย้ยเย้ยหมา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 หรือควาย มึงเอาไหมล่ะน้องหมา มึงเอาไหมล่ะ มึงเอาไหมล่ะฮะ หมาหรือคนมึงไม่สนนะ เก่งกับหมาซ่ากับเด็กนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย มา เพื่อนว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน ไอ้กูไม่เกี่ยวใส่เดี๋ยวได้หมดเพื่อนนะ โอ้โห กูอยากได้เกาะเพชรมันจังวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย แบบแต่กลัวบวกสู้มันไม่ได้ มีของตรงกลางให้ผมไหมครับเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมเพื่อนผมเจ็บวะ อ๋อ มันโดดเจ็บมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่นี่เกาะเพชรวะเฮ้ย เพื่อนมึงช่วยกันฆ่ามันหน่อยนะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะน้องนะ โอเค here we go โอ้ได้ของเพิ่ม พอไป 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 โอเค อันนี้ได้อะไร ขอแอปเปิลทอง สาธุ ได้ไฟไหม้ครับ อยากได้เกาะเหล็กของไอ้หมอนี่มากเลยนะครับ ทุกคนครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากนะฮะ โอเค มันอยู่ด้านบนแล้วครับ สงสัยมันคิดว่ามีธนูคนเดียวนะฮะ กูก็ยิงแม่งเลยแล้วกันนะ คิดว่ามีธนูคนเดียวเหรอน้อง คิดว่าน้องมีธนูคนเดียวเหรอ เฮ้ยบ้าเอ้ยโอ้ไอ้นี่ก็โดนพิกซอมบี้ไล่ตีครับ นะ โอ้โห เดี๋ยวพวกนี้กี่คนไม่เอาตกตายอ้าวไอ้ผ้าคลุมตกตายโล่งใจไปอีกหนึ่ง เหลือแต่ไอ้นี่อ้าวไอ้นี่น่าจะโหดสุดแล้วทีมตรงข้ามเรานะเอาเดี๋ยวทีมเราแม่งยังไม่ตายสักคนเลยนะครับทีมอื่นทั้งตายกันหมดแล้ว ตายห่านกันหมด นะ เดี๋ยวนะถ้าเอาอันนี้ มารวมกับอันนี้จะกลายเป็นธนูธรรมดาขอบคุณครับ กูไม่ต้องการ shotgun bow เว้ยยิงแม่งไปหนึ่งดอก ตกไปซะ นี่โดนไปหนึ่งดอก เอาตกตาย <laughs> ตายเพราะสลามสมน้ำหน้ากระลาหัวจอก เอาจบเกมแล้วหรอ โอ้ยมีคนหนึ่งตรงนู้นยังไม่ได้ไปบวกเลยอ่ะ โอ้โหเอ้ย ชนะแล้วหรอ โอ้โห easy game ครับทุกคน ผมไม่อยากจะโมนะฮะ แบบ easy มาก เพราะอยู่กับเพื่อนโหดเลยปะเนี่ย แบบเพื่อนผมไม่ตายสักคนเลยนะ แบบเพื่อนโหดเกิน นะครับ ก็ต้องวิ่งไปกดปุ่มนั้นนะ เริ่มเกมกับเขาครับ อันไหนจะเริ่มแล้ววันนี้ฮะ อันนี้เลยกี่คนเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนแล้วกัน วินเทอร์ 24 คนเลยเหรอ ทำไมมันเยอะอย่างนี้ อ๋อ เลือกทีมกันหน่อย อยู่กับทีมแรกหรือทีม2ดีวะ ใครแม่งดูโหดกว่ากันวะ เดี๋ยวนะ ขอดูทีมก่อนนะ ทีมกูมันเป็น9ไหมนะฮะ พวกนายเป็น9หรือไม่ โอ้ น่าจะได้อยู่นะ โอเค ลองอยู่กับทีม1ดูแล้วกันนะครับ ดูซิว่าแม่งจะพากูรอดหรือพากูตายนะ โอเค โดนนี้ก่อน เนี่ยครับ เรียบร้อย อ้าว โดนไม่ได้ <laughs> ตกตาย โอเค ผมมีวิธีโกงนะฮะ โดยการวิ่งมาตรงนี้ครับ แล้วก็โดดไปโลดผมวีน้องเอ้ย ว้า โดดตก นะฮะ อันนี้ก็อยู่ในช่วงที่รอเกมเริ่มนะครับ ก็ที่จริงเราก็มาขี้โกงตรงนี้ก็ได้นะฮะ มาลัดทางตรงนี้ครับ <laughs> โอเคเนาะ นี่ครับ ตรงไอตีมันอยู่ นี่ครับ ก็แบบ พี่ก็โดดมาตรงนี้ได้แล้วครับ น้องๆ ไม่ต้องแบบไปโดดอันแรกอะครับ โอ้ ตกตาย คนหรือควายวะเนี่ย โอ้ จะไปกลัวอะไรน้องๆเอ้ย เนี่ย พี่ก็พาโดดอยู่เนี่ย เห็นไหม สเต็ปเทพ สเต็ปเทพ ไม่เคยบอกใคร นั่นไงล่วง บอกแล้วอย่าโม้มาก <laughs> มียศไหม มียศอยู่ได้ไหม ไม่มียศนะฮะ คิดว่า แต่ผมอยากอยู่กับพวกเสื้อคลุมว่ะ มีพวกที่เป็นเสื้อคลุมอะไรอย่างงี้ปะ ก็กูไม่อยู่กับไอ้ตีฟหน้าหักนะเว้ย แม่งกากเกินนะ กากเกิน โอเค โอ้ เกมจะเริ่มแล้วครับทุกคน จัดไปครับ ตอนนี้ขอชนะนะ ขอชนะ ต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่า เราจะได้แบบ GG กูดเกมกันนะฮะ มา โอเค ชนะ ตานี้เลิกเล่นนะฮะ <laughs> แต่ว่าถ้าแพ้เล่นต่อนะครับ อ่ะ จัดไป เอ้ย เอาให้ชนะเว้ย จะได้เลิกเล่น นี่ จะได้เลิกเล่น จะได้เลิกเล่น จะได้จบเกมซะ เฮ้ย มา เฮ้ย พออยากชนะมันก็จะไม่ชนะนะฮะ อุ้ย หลุมดำไอ้แบะ แบะ แบะ ร่วง ร่วง เอาแล้วมึงรอดได้ไงวะเนี่ย มึงเก่งไปไหนไอ้ติ๊บ นะฮะ ชนะได้เลิกเล่นครับ แล้วก็ไปทำภารกิจอย่างอื่นต่อนะฮะ เพราะมีภารกิจสำคัญต้องไปทำนะครับ เนี่ย จะไปครับ โอเค ก็เห็นหลายคนเรียกร้องมานะสำหรับเกม Minecraft นะครับ ก็กลับมาเล่นให้แล้วนะฮะ ก็จัดไปครับ โอเค ไหนดูซิ โอ้โห พี่ครับ ผมต้องไปเอา lucky block ที่ไหนกัน พี่เปิดกันหมดแล้วอ่ะ โอ้โห ของมันก็แต่ละอันนะ ไม่ดีเลย <laughs> แต่ละอัน บอกตรงไม่ดีเลยนะ ของแต่ละอันนี้ โห ต้องไปเอาของอยู่กลางเท่านั้นเหรอ โอเค ทีมเราไม่มีใครโชคดีแบบเปิดได้ของดีๆบ้างเลยเหรอ ฮะ ผมว่าไม่น่ามีนะฮะ ไปกัน ตรงไหนต่อแล้วใกล้สุด น่าจะประมาณตรงนี้นะ โอเคครับ ประมาณตรงนี้แหละ เพื่อนมึงต่อไปไป มึงต่อไปดิเพื่อน โอ้โห มึงยังจะให้กูต่อนะเพื่อนนะ โอ้พ่อมึงนะครับ <laughs> ไอเวนเอ้ย กูต่อ มา ตามกูมาเพื่อนงั้น มึงมีกางเกงเพชรเหรอ เออ เยี่ยม ไป กูคุ้มกันเองงั้น ดาบครับผม ดาบชาร์ปหนึ่งทิ้งไว้ให้เพื่อนแล้วกันนะ ผมก็ไม่มีเกาะเหมือนกันวะ กูฟาร์มของก่อนแล้วกัน โอ้ silverfish เอามาทำไมเนี่ย ไปแล้วเว้ย โอ้เพื่อนเปิดได้แล้ววะนั่นนะ เฮ้ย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  ยังไงเหมือน pig ซอมบี้เลยหมอนี่ มา pig ซอมบี้ pig ซีบอมซอมบี้ มา เย้ยเย้ยกูจะตาย กูตายนั่นไง กูแตกเลยนะฮะ อยากเลิกเล่นแต่ไม่ได้เลิกนะครับ เยี่ยมเลย Battle Zone อุ้ยด่านนี้ชอบ ชอบ ชอบเลย ชอบเลย คือแบบไม่แพ้ก็ชนะนะ มี2ทีมใหญ่นะฮะ อะไรครับเนี่ยแบบ จะตาสุดท้ายแล้วอะไรก็แบบไม่ให้ผมตาสุดท้ายนะฮะ อะไรวะเนี่ย ฉันแบบ แตกมาเยอะแล้วนะเพื่อนนะ ขอชนะบ้างสักตานะ ตานี้ก็ยังดีนะครับ ตานี้ Battle Zone นะ ถ้าที่ผมจำไม่ผิดก็คือรถถังลุงตู่นั่นเองนะครับ ด่านนี้ <laughs> ผมว่าน่าจะไปบวก กับรถถังลุงตู่ได้นะครับ ในด่านนี้นะ โอเคครับ รอเกมเริ่มนะ อีกไม่กี่คนเข้ามาครับ เกมก็เริ่มนะครับ โอ้โห พวกนี้มาถึงตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห กูโดดไปถึงไหมเนี่ย <laughs> โดดไม่สู้เขาซักตาครับ นะ โอ้โห Battle Zone แล้วไอ้ที่ยืนอยู่นี่มันชื่ออะไร ชื่อ M นำหน้า โอเค อยู่ทีมแรก นะครับ อยู่ทีมแรก ถือว่าดี ถือว่าดี แสดงว่ามันเล่นเป็น มาถึงจุดนี้ได้ เอาละครับ Battlezone รถถังลุงตู่ครับ แต่แถมด้วย F16 สักหนึ่งลำนะฮะ ตรงนี้ครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ มีรถถัง รถถัง รถจิ๊บนะฮะ มีฐานทหารครับ รถถัง รถจิ๊บ อะไรได้หมดครับ ตอนนี้ไปกัน มาเริ่มกันเลย let's go motherfucker โอ้โห กูฟาร์มได้ไหมเนี่ยจันกูฟาร์มได้ไหมโอ้โห ไอ้ติ๊บมึงจะมาแย่งกูหาพ่อมึงเหรอ จะมาแย่งกูเว้ยเวน ไอ้เวนเอ้ย มึงไม่รู้จักไปหาเองเลยหรือไง มึงไปหาเองเดี๋ยวนี้ ไอ้สารเลว เพราะอย่างนี้ไงประเทศชาติมันถึงไม่เจริญ เพราะมึง <laughs> แย่งชาวบ้านนี่ของชอบมึงเลยนะ เอ้ยบ้าเอ้ย เรื่องแย่งชาวบ้านนะมึงนะ เออไงดีวะ แบบพี่ไม่กะจะมีโต๊ะค้าให้ผมเลยเหรอ แล้วกูจะเอาอะไรไปบวกเขาเนี่ย เยอะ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 ผมว่าผมเอางี้ดีกว่าครับ ผมว่าผมเอางี้ดีกว่าครับ ทำโต๊ะคราฟเองแม่งเลยครับ ไม่สนละ นะ มีขวานไม่ใช่เหรอ เออตัดแม่งมาทำเองเลยกันมา โอเค here we go เร็วเร็วเร็วต้องเร็วนะฮะ ต้องเร็วครับด่านนี้ แบบตีนมาโดยไม่รู้ตัวจะเป็นไปได้นะ โอเค แล้วก็ทำดาบก่อนเลยครับ ดาบนะฮะ ชุดเกราะครับ โอเค เรียบร้อย ใส่เข้าไปซะ จะได้ดูดี ดูราคาแพง แล้วก็อาหารกูเอาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน อาหารล่ะ แม่งไม่มีอาหารด้วย เดินบวกอะไรกัน นี่เป็นกับระเบิดตรงสนามรบนะฮะ ถ้าใครเหยียบมันจะเป็นยังไงครับ ทุกคนก็รอดูนะครับผม นั่นไงครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเหยียบนะครับผม แล้วมึงมีอาหารให้กูไหมเนี่ยเพื่อน ไม่มีอาหารให้กันเลยใช่ไหมฮะ เย้ยพ่องมา โอ้ มา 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 แตกไปเวน ไม่มีเกาะมึงซ่าอีก ไม่มีเกาะแล้วมึงจะซ่านะมึงนะ เออแป๊บนึงนะ เย้ย เย้ยพ่อมันวิ่งมาใส่ผมเลยวะ ไป ไฟเผามึงแล้ว มึงเด้อ มึงเด้อ หาขวบมึงเอ้ย เอ้ย กูวิ่งหาเพื่อนกูก่อน กูต้องการมาเอาอาหารแล้วกูกลับแล้วเพื่อน กูกลับแล้วเพื่อนเอ้ย อย่ามายุ่งกับกู โอ้โหย อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ใครก็ตาม อย่าพึ่งนะ โอ้ย อาหารหมดครับ อาหารหมดนี่มันลำบากยากเย็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ แบบพี่มึงเอ้ย กู โต๊ะคราฟล่ะ โต๊ะคราฟมันต้องอยู่แถวนี้นี่นะ เออ โต๊ะคราฟมาหน่อยเร็ว โอ้โห แม่งไม่มีอาหารแม่งยากมาก โอเค here we go ได้อาหารละ มา พร้อมไปต่อครับ I think I ready to go my friend มา ไปกัน โอเคโอ้พร้อมเอ้ยกูว่ากูหนีจากไฟนี่เสือปัดจระเข้จริงๆมาเหยียบกับระเบิดเล่นเลยเป็นไงนี่ กูเหยียบเล่นเลยเป็นไงเนี่ย เหยียบเล่นแม่งนะ เหยียบเล่นแม่งเลย เย้ยพ่อมึงมาก่อนนะ <laughs> เพื่อนช่วยกูด้วย help me my friend what the fuck say what the fuck say my friend help me please my friend help me please มึงซ่าเหรอมึงซ่าเหรอมึงเป็นโซดาสิงนะไอ้สัตว์เลย <laughs> เออโซดาสิงแล้วโอ้ระเบิดระเบิดโอ้แตกอีกแล้วครับแตกอีกแล้วแตกอีกแล้วแตกอีกแล้วเพื่อนกูทำอะไรวะเนี่ยฮะ เพื่อนกูไม่มีของขึ้นแล้วเอาไปของไปเย้ยกูตกเอง มา เอ้ยเพื่อนกูรอดเว้ยเพื่อนกูรอดเว้ยอีก3ตัวสุดท้ายเท่านั้นอีหนูเอ้ยเสร็จพี่ไรน้องโอ้โหพี่แกวิ่งใส่แล้วครับเพื่อนผมวิ่งใส่แล้วไม่รออะไรทั้งสิ้นนะฮะธนูไม่ตกใส่กูแล้วตอนนี้ไฟปรับไฟเผาไปเลยครับไฟเผาไปเพยนะฮะ โอ้โหมันจะวิ่งไปไหนวะเนี่ยฮะสเต็ปตีนแต่ละคนนี่มันช่างรวดเร็วสุดจริงๆไอ้ตายเถอะฉันโดนไฟไหม้อยู่เนี่ยมันวิ่งอ้อมรถถังปะอ้อมรถถังปะ คิดว่าเป็นรถถังลุงตู่เหรอฮะคิดว่าเป็นรถถังลุงตู่แล้วนี่แตกไปซะเวนเอ้ยตกไปตายตกไปตายถ้าอย่ามองยี่สิบกล่องเดี๋ยวก็หายนะน้องนะไปไหนไปไหนไม่พี่กระซวกซะดีๆมา มึงมามึงมาเอ้ยเลือดเหลือน้อย น้อยจัดนะฮะประหลัดบอก มาเลือดเหลือน้อยแล้วเว้ยจะวิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีเสือก็ป่าจระเข้เหมือนเดิมแตกไปสวยครับ เด็กคนเดียวนะคนสุดท้ายแล้วแม่งอยู่ไหนวะ แม่งอยู่ไหนโอ้โหมียาสปีดทำไมผมไม่กินวันนี้จะได้ตามพวกแม่งทัน กินเข้าไปซะ ไหนคนนึงอยู่ไหนใครมีเข็มทิศบ้างวะ ฮะ ฐานแม่งใหญ่เกินหาไม่เจอนะฮะ อีกคนนึงมันอยู่ไหนวะหายเอ้ยเนี่ยครับ พี่แกไปทำอะไรที่รถถังลุงตู่ครับลุงตู่จับมึงนะครับโอ้โหกูเจอละกูเจอตีนละ ไปทำอะไรใต้รถถังลุงตู่ฮะ ทำอะไรใต้รถถังลุงตู่เอาไฟเผาไปเลย เออ <laughs> ว่าอยู่ไอ้นี่มาทำอะไรตรงรถถังนะฮะแม่งลุงตู่อยู่นี่เองนะครับแล้วมันก็ฆ่าลุงตู่แล้ว <laughs> อ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโอ้โหแม่งสนุกมากนะฮะด่านรถถังลุงตู่นี้